มาดูในส่วนของการฝึกอบรมแรงงานเพื่อป้อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ตนะคะ ฝึกอบรมพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม ป้อนสู่ตลาดอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องค่ะ บรรยากาศที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ต ยังคงมีผู้ว่างงานให้ความสนใจ เข้ารับการฝึกอบรมในตำแหน่งต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้เปิดอบรมพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งมีผู้สมัครเข้ามารับการฝึกอบรมเดินทางไกลมาจากกรุงเทพมหานคร เพราะมองว่าขณะนี้จังหวัดภูเก็ตมีความต้องการด้านแรงงานภาคการท่องเที่ยว และที่สำคัญหากผ่านการอบรมก็จะมีโอกาสเข้าทำงานสูง เนื่องจากผู้ประกอบการจะมาสัมภาษณ์งานทันทีหลังอบรมเสร็จ นอกจากนี้ยังมีใบประกาศนียบัตรรับรองว่าเป็นแรงงานคุณภาพ ผ่านการอบรมจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง และตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการ
ด้วยความที่เราไม่ได้จบการโรงแรมมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็มีวุฒิแค่ปอตรีทั่วไปสายทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยด้วยความที่เห็นว่ามันมีฝึกฝึกอบรมอะไรเงี้ยปกติมันไม่มีใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เลยว่าเออเรายอมลงทุนมาดีกว่าเพื่อที่จะเอาใบการันตีว่าเออเราก็ผ่านการฝึกอบรมมาก่อนนะเราก็มีความรู้นะอะไรเงี้ย อิงจากประสบการณ์จริงเขาอาจจะไม่เชื่อเรามากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะมีแบบใบการันตีเหมือนแบบว่า เฮ้ยฉันจบมานะฉันมีความรู้นะ
เราเรามองว่าโรงแรมตอนนี้ครับกำลังกลับมาบูมแล้วก็มีโอกาสที่แบบสร้างความมั่นคงในชีวิตของเราได้ครับแล้วก็ พูดถึงสวัสดิการต่างๆของโรงแรมด้วยครับที่ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของอาหารแล้วก็เรื่องของค่าตอบแทนครับก็มาอบรมเพื่อหาความรู้ไปอัปเกรดตัวเองอะครับในเพื่อเพื่อให้เรามีความรู้ความสามารถมากขึ้นในตำแหน่งที่โรงแรมเขาต้องการนะครับ